สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เอาใจคอทุเรียนพามาสวนทุเรียนภูเขาไฟที่อำเภอกันทรลักษ์ปกติช่วงเมษานะคะ ทุเรียนจะเริ่มออกแล้ว เราจะได้กินทุเรียนแล้ว แต่ว่าตอนนี้เดือนพฤษภาต้นเดือน ทุเรียนยังไม่ได้ เรายังไม่ได้กินทุเรียนเลยสักลูกนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมสวนว่า ฤดูกาลทุเรียนเป็นยังไงบ้าง ลูกใหญ่ขนาดไหนแล้ว มีลูกเล็กขนาดไหนบ้างแล้ว แต่ว่าคร่าวๆปีนี้ก็คือจะมีทุเรียนให้กินยาวๆนะคะ เพราะว่ามีหลายรุ่นออกช้าด้วย ตอนนี้นี่เราอยู่ที่ต้นมังคุด แล้วเราก็เจอ พอดีเราเห็นลูกมังคุดละ เดี๋ยววันนี้เราจะสอยมังคุดไปด้วย ยังไงพาเดินชมสวนว่ามีอะไรบ้าง มีทุเรียน มีกล้วยนะคะ มีเงาะ แล้วก็มีมังคุด ก็อื่นๆ เดี๋ยวไปเดินดูอีกทีนึง เพราะว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ใครที่อยากได้เงาะ เงาะนี่มีนิดเดียวนะคะ ไม่ได้มีเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้ออกแบบ คือติดลูก แต่ว่ายังไม่ได้โต ยังไม่ได้ ใกล้เคียงคำว่าใกล้จะสุกเลย ยังไงวันนี้พามาอัปเดตก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพาสอยมังคุดก่อนนะคะ เราก็จะปกติแค่เอาไม้สะกิดมันก็จะร่วงแล้วนะคะ อันนี้แต่ว่าเราเลือกแบบเป็นเขียวเนาะ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ มันจะได้เก็บง่าย แล้วก็ ชึบลงมาเลย นี่ค่ะ เก็บสดๆจากสวนเลย อันนี้เป็นมังคุดภูเขาไฟนะคะ มีทุเรียนภูเขาไฟแล้วเราก็ต้องมีมังคุดภูเขาไฟ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำหลักการคร่าวๆในการหามังคุดที่เป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่ ต้นมันจะเล็กๆ ลำต้นมันจะเล็กๆแบบนี้นะคะ มุดเข้ามาเนี่ยนะคะ จะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้ เวลาหา ถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยจะไม่เห็น เพราะว่าใบมันจะปิด ถ้ามันมีสุกรอบนอกเราก็จะมองเห็น แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งคือเนี่ยนะคะ เรามาอยู่ใต้ต้นมัน แล้วเราก็จะทำกันแบบนี้ คือการแหงนหน้าขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะถ้าเราหาแบบนี้มองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนจะเห็นเยอะนะคะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวส่องให้ดูอีกทีหนึ่งว่าถ้ามองจากมุมด้านล่างขึ้นไปแล้วเราจะเห็นไหม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ใต้ต้นแล้วนะคะ เราก็จะมองขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็จะเห็นอย่างเช่น สีม่วงๆจะเห็นอยู่ข้างบนอยู่ ก็คือมันยังไม่สุก เราก็จะกวาดหาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเจอ เห็นไหมเอ่ย มันไม่โฟกัส แต่จะเห็นอยู่เป็นลูกม่วงๆก็จะ เห็น คือถ้ามองจากมุมนี้มันจะเยอะกว่า ที่เราเห็นมองไปข้างบนมันจะเขียวๆใช่ไหมคะ เราก็มองหาลูกที่มันสุก นะคะ โอเคค่ะทุกคนแดดจะส่องหน้าหน่อยๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเฉียงไปมุมอื่นแล้วมันจะมืด เดี๋ยวให้ดู มังคุดที่เราสอยลงมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวแกะเนื้อให้ดูดีกว่า วิธีแกะ อันนี้คือจากสวนเลยวิธีแกะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ นี่จากสวนเลย คือถ้าเราเก็บเราก็เก็บประมาณนี้นะคะ เราจะไม่เก็บแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ คืออันเนี้ยได้ อันเนี้ยได้ แล้วก็ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะคะ ประมาณนี้ ไม่รู้แต่เหมือนแม่บอกว่าถ้าเอาไปตั้งทิ้งไว้มันก็จะได้อยู่ แต่ว่าถ้าเราจะเก็บแบบเขียวเลยแบบ แล้วก็ไปรอให้มันสุก เขียวเลยนี่ไม่สุกนะคะ กินสดๆจากสวน เลย มีของที่สวนมันก็ดีแบบนี้แหละค่ะทุกคน ถ้ามาสวนก็ จะได้ชิมเอง ถ้าบางคนแบบเหมือนสอยไม่เก่งอยากปีน ก็ปีนได้นะคะ แต่ว่า กิ่งมันเล็ก ถ้าสอยเอาง่ายกว่า ถ้าปีนน่ะยาก ยังไงเดี๋ยว ตอนนี้ได้เท่านี้แล้ว น่าจะยังไม่พอ จะไม่คุ้มค่ากับการเดินทางของเรา เดี๋ยวยังไงไปเก็บต้นอื่นต่อค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเก็บมังคุดก่อนลูก เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมีลูกน้องมาเฝ้า ลูกน้องลูกชายนะคะ ก็จะต้องเอามาด้วย อันนี้ก็เลยตามตลอดนะคะ เดินไปไหนก็จะเดินตามไปด้วย แล้วก็เป็นหมาชราแล้ว เดินมากไม่ไหวก็จะพาแบบเดินบ้างพักบ้างนะคะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งต้นทุเรียนกันบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังก็เป็นต้นทุเรียนทั้งหมดเลย ทุเรียนแซมมังคุดแถวหนึ่ง ทุเรียนแถวหนึ่งก็ปลูกแซมๆกัน เดี๋ยวพามาดูลูกทุเรียนว่ามีไซส์ไหนใหญ่แค่ไหนแล้วก็เป็นแบบไหนบ้าง ปีนี้เหมือนจะลูกจะไม่ดกเท่าปีที่แล้วนะ ถ้าเห็นหรือว่าเรามาที่มันยังไม่ได้ลูกใหญ่หรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่ามีแบบไหนบ้าง นี่คือลูกทุเรียนที่เราเห็นมันจะมีไซส์นี้นะคะ ที่จัดว่าค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะยังมีดอกอยู่ ดอกนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ ส่วนข้างบน บนมองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวซูมให้ดู แถวข้างบนก็มีนะคะ มันก็จะมีหลายรุ่นเนาะ ก็ มีหลายแบบ หลายรุ่นมีไซส์นั้น แล้วก็มีไซส์นี้นะคะ ที่ถึงบอกว่า ก็จะได้กินกัน น่าจะได้ยาวๆอยู่ นะคะ ปีนี้ก็เลยถึงว่ามันยังเท่านี้อยู่ ถือว่ามันออกช้า เพราะว่าปีที่แล้วเราได้กินกันแล้ว อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ข้างบนน่าจะได้อยู่นะคะ บางต้นก็มีไซส์เดียวนะคะ ที่เราเห็นเป็นลูกเล็กๆ บางต้นก็ทั้งต้นก็มีแค่ไซส์นี้ อย่างเดียวเลย ทุกคนคะที่นี่ที่สวนนี้นะคะ ที่เรามานะคะ ก็มีเพจสำหรับอัปเดตตอนที่ทุเรียนออกนะคะ เดี๋ยวยังไงจะขึ้นชื่อเพจให้ไปติดตามได้นะคะ แล้วก็ส่วนเพจของเราอีกเพจหนึ่งหน้าเทศกาลทุเรียนก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆอยู่ก็ไปกดติดตามได้นะคะ ก็จะเห็นทุเรียนออกช่วงไหนแล้วสุกหรือยังนะคะเผื่อจะมีใครแวะมาอุดหนุนทุเรียน ยังไงติดต่อสอบถามไปที่เพจรอตอนทุเรียนออกนะคะ เดี๋ยวเพจจะมีการเคลื่อนไหวตอนนี้เหมือนเพจจะปิดอยู่ เพราะว่าจะเปิดเฉพาะช่วงที่ขายทุเรียนเท่านั้น ยังไงไปกดติดตามกันได้นะคะ ต่อไปจะพาทุกคนไปดูต้นเงาะนะคะ สวนทุเรียนของเรา ไม่ใช่ของเรา ของพ่อของแม่เรานะคะ แล้วก็พามาดูต้นเงาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวาง ของที่เก็บสัมภาระที่เก็บได้มาก่อน อุ๊ย คว่ำ โอเค เดี๋ยว ให้ดูต้น เดี๋ยวให้ดูต้น เงาะนะคะ อันนี้คือต้นเงาะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ เงาะที่ หลายๆคนชอบนะคะ เป็นเงาะกันทะลัก เนื้อมันจะหวาน เปลือกมันบาง ไม่ได้หนามาก ตอนนี้ก็มีอย่างที่เห็นนะคะ เท่าที่เห็น หนึ่งต้น มีประมาณเท่านี้นะ ต้องลองดูตอนที่มันสุกจริงๆ ว่าจะได้เท่านี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะร่วงลงกว่านี้ เล็กๆเลย กล้วยที่สวนก็มีขายนะคะ มีทั้งกล้วยไข่แล้วก็กล้วยหอมนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ก็มีนะคะ แต่ว่าถ้าถึงฤดูกาลทุเรียนแล้วน่าจะหมดก่อน ตอนนี้ก็พาชมสวนทัวร์ กันหมดแล้วนะคะ ก็รอบๆ แต่อาจจะเดินไม่ทั่วรอบ ก็มีตรงที่พาไปก็จะเป็นทุเรียนไซส์นั้นนะคะ ที่พาไปดูก็จะเป็นแบบนั้นทั้งสวนเลย แล้วก็จะมีมังคุดที่พาไปเก็บนะคะ นี่เราก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนที่ ทุเรียนออกแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย